มีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในเส้นทาง ท่านพันตำรวจเอกวิกรม ลียาวนิชรองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะ ท่านพันตำรวจเอก นายสุพจน์เดชกุลรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 1 นายวิชัยวิทย์37 ราย เพิ่มขึ้น 15 ราย คิดเป็นเพิ่มขึ้น 68% ค่ะ เป้าหมายผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 79 ราย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมาค่ะ เป้าหมายการเกิดอุบัติเหตุ ต่อไปเป็น 11 ถึง 13 เมษายนค่ะ ซึ่งเป็นช่วงวันที่พี่น้องประชาชนเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครค่ะ ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุมากค่ะ คือระหว่างเวลา 15 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาค่ะ ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุค่ะ มากที่สุดคือขับรถเร็วถึง 51% พฤติกรรมในการขับขี่ที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ นี้ค่ะมีท่านผู้บังคับการ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดในสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 รวมถึงผู้แทนหน่วยภาคีเครือข่ายในพื้นที่อีก 7 จังหวัดนะคะ มีรองผู้บังคับ